สวยไม่สวยก็ไม่เป็นไรเนาะเอามาดูกันเฉยๆครุฑรัชกาลที่แปดค่ะเห็นไหมคะครุฑ ครุฑรัชกาลที่แปดเขาจะมีโอ้นี่มีห้าสิบสตางค์ด้วยนะคะห้าสิบสตางค์ห้าสิบสตางค์เนี่ยค่ะรัชกาลที่แปดนะคะครุฑ รัฐบาลไทยห้าสิบสตางค์ เนี่ยค่ะรัชกาลที่แปด เหรียญรุ่นนั้นนะคะเขาใช้ ใช้วัสดุที่นำมาผลิตนะคะเขาใช้ดีบุกช่วงที่เกิดสงครามมหาเอเชียบุรพาข้าวยากหมากแพงนะคะของหาหายาก วัสดุที่นำมาผลิตนะคะหายากมากเขาก็หา นำมาผลิตเท่าที่หาได้นะคะเขาจึงได้นำดีบุกมาผลิต เขาโดนความร้อนโดนไม่ทนต่อสภาพอากาศนะคะสึกค่ะเขาเขาบวมแล้วนี่ค่ะเขาระเบิดเห็นไหมคะเนี่ยค่ะพังหมดเลยระเบิด พังหมดเลย เสียดายเนาะถ้า ถ้าวัสดุที่ผลิตดีนะคะสภาพเขาคงจะทนคงจะดีนะคะคงจะคงจะเป็นที่น่าสนใจอ่ะคนคนคงจะเห็นไหมครุฑกลางปีกด้วยครุฑกลางปีกสวยเลยแหละแต่ด้วยความที่เหรียญเขาชำรุด เก็บในสภาพที่โดนความร้อนไม่ได้เนาะดีบุก ทนไม่ทนต่อสภาพอากาศบ้านเราอ่ะ นะคะเหรียญจึงผุน่าเสียดายจังเลยเคยเห็นนะคะที่ป่นหมดเลยเขาเก็บไว้ในปิ๊บในไหอะไรเงี้ยค่ะแล้วป่นป่นแบบเป็นผงเป็นเถ้าเลยอ่ะเยอะเลยนะคะมีมีเจอเยอะเลยแบบนั้นค่ะน่าเสียดายจังเลย